วันที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุวรินทร์ พลอาสารัตน์ รองประธานสภา ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เปิดการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม คณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ประชาชนทั่วไป และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้นสอง โดยก่อนการประชุม หนังสือจังหวัดมหาสารคาม ลงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง ขอลาออกจากตำแหน่งประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม และได้เลือกประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม แทนตำแหน่งที่ว่างลง โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามได้เสนอชื่อ นางสาวสุวรินทร์ พลอาสารัตน์ ญัตติเสนอในที่ประชุมดังนี้ ญัตติที่หนึ่ง เรื่องเสนอร่าง เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วาระที่หนึ่ง ขั้นรับหลักการ กรณีรับหลักการ ญัตติที่ สองถึงสี่ เรื่องขอเสนอญัตติ ขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ในงบลงทุนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้า โครงการ ญัตติที่ ห้าถึงเจ็ด เรื่องขอเสนอญัตติ ขออนุมัติโอนงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุนประจำปีงบประมาณ ไปตั้งใจรายการใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ โครงการ ญัตติที่ แปดถึงสิบ เรื่องขอเสนอญัตติ ขออนุมัติยกเลิกมติอนุมัติใช้จ่ายเงินสะสม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคราวประชุมสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม สมัยสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัยวิสามัญสมัยที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสมัยสามัญสมัยแรก ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ โครงการ ญัตติที่ สิบเอ็ด เรื่อง ขอความเห็นชอบ คัดเลือกคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองมหาสารคาม ซึ่งเป็นผู้แทนจากสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม จำนวนหนึ่งคน แทนตำแหน่งที่ครบวาระ ทั้งนี้ สภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม มีมติอนุมัติ และให้ความเห็นชอบในญัตติของนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ตามที่กฎหมายกำหนดในทุกญัตติ
โปรดยกมือค่ะ เชิญท่านเลขานับค่ะ
ครับ ภายใต้กรอบของระเบียบกฎหมายหรือไม่ นะครับ ส่วนรายละเอียด อย่างที่ท่านสทวิทยา
เมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย